ดิ เราจะมองบนนะคะ แต่ว่าเราจะถ่ายละ เราก็ไม่ได้กลัวนะ สวยมากดูดิ <laughs>
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่แป๊บนึง
รอก่อนแป๊บนึง
เราแค่เดินไปแบบนี้ไง <laughs> บอกให้เดินห้อง
โทษครับไปเร็ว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 เดินเร็ว
อยากกลับห้องแล้วกลัว
ปอปอหันมา แต่มันไม่ชัดหรอก
พอ
ไป
โอ้ยสถิตอีกแล้ว
เมื่อกี้มันจะ
เว้ย
ช็อตดังเปี้ยเลยอ่ะ โอ้แต่ว่าเป็นวงกลมใหญ่เลย
ไปฝั่งนู้นไง
อย่าบูได้ยินเสียงดังเปี้ยเลยเห็นไหม อย่าไปจับมัน
กลัวอ่ะ ไฟฟ้ามันอยู่ในเหล็กเหรอพ่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ท้องฟ้าสวยเลิศเชิดหยิ่งมากพ่อสถิตโอปอ เคยพอ
มันเป็นวงวงนะวงวง่
แม ท้องฟ้าสวยมาก
อืม นี่มีทานอาหารบนแพด้วย
อืมนั่นไง
หิวละ
คือเป็นแบบ à la carte เหรอหรือยังไงแบบ
ไม่ไม่ที่บอกทำรีสอร์ทอ่ะเขาที่มันสามพันกว่ามันมีอาหารอาหารมื้อเย็นบนแพ
ปิดหน่อยพ่อ
อ๋อ
ใช่
เดิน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 การจดสดๆอยู่ตรงนั้นเลย มันคงไกลแหละมั้ง
มันก็ไปตลาดแล้วก็ไปไปขนมปังจบแล้ว
โมโหจัง
แล้วที่ได้ยังไงเลย
อุ้ย
พอจับโอ้
เป็นไรอ่ะ
เออปอยดุไปแรงมากเลย
ทำไมมันมีดังเปี้ยเลย
เจ็บเลย
ทำไมโดนกันได้ไงเป็นเป็นเพราะอะไร
เวลาเดินห้างก็เป็น
ใช่
เจ็บเลยอ่ะ
มันเจ็บเลยเหรอ
อืมมันดังแป๊ะเลยนะเมื่อกี้
เออ
อย่าโดนปอย
มันเป็นการเสียดสีกันเออ มันผสมเอ้ยสะสมประจุไฟฟ้านี่ไงเห็นไหมพอโดนโอ้
อุ้ย จับพ่อทำไมอ่ะ
แล้วปอจับเป็นไหม
จับอะไร
จับพ่อโอบเป็นไหม
ลองรีบไม่เป็นไร ไม่เป็น
อุ้ยไม่เป็น อุ้ย อ้าว
เจ็บ แม่ปอยแม่
แสดงว่าเป็นที่แม่หรือเปล่าวะ
แม่ปอยเป็นคนมีประจุไฟฟ้าเยอะมาก
กูเจ็บเลย
แม่ปอยถือโทรศัพท์ธรรมดาแม่ปอยก็โทรศัพท์ชาร์จแบตเอง
โทรศัพท์ซดปืด แม่น่ะโดนแม่น่ะเจ็บโดนพ่อน่ะไม่เจ็บ ปอยังไม่หายเจ็บเลยที่แม่จับปอ
เมื่อกี้แม่เจ็บเลยที่โดนทับเข้าอกอะ
ถ้าใส่รองเท้านี้แล้วมันคันๆแปลกๆไงไม่รู้อะ
ปอยใส่รองเท้าสนิทเปล่า
ไม่สนิท
ไม่สนิทคือยังไงมันมีอะไร
รองเท้ามันยาว
ก็มันต้องสนิทยังไงอะ
อยากโยนโทรศัพท์ลงไปในน้ำ แม่จับมือพ่อข้างนี้ใช่ไหม
เป็นทั้งสองข้าง
อ่ะพอเราจับ ไม่เป็นนะคะ
สิบห้าแม็ก โอ้
ทำไมล่ะอุ้ย
โดยโดย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษ
ชนกันด้วย
ขอโทษค่ะ
เอาไปโดนเหรอ
โดนโดนน้องแปะเลย
ไฟฟ้าสถิตไฟฟ้าสถิต สิบห้าคนเฮ้ยมันน่าจะเกินแล้วโอบอกว่า
ฮะ
ไม่ใช่มันหมายถึงที่เข้าไปข้างในหรือเปล่า
นี่แม็กสิบห้าคน
ที่ที่นู่นนะที่
อ๋อ
ดูดกัน
ไม่มันไม่ดูหนูมันดูโทรศัพท์หนู โอ้ยอย่าดึงผมหนูเจ็บ เสื้อก็เป็นเหรอ
เมื่อกี้ไปทะลุเสื้อมาเลย
จำกัดจำนวนสิบห้าคน
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้มีไฟ
เราจะไม่ไปนะคะเพราะมันน่ากลัวมากค่ะ อ๋อก็เสียวนะไม่ใช่ไม่เสียวนะ
ร้านอาหารแพแม่น้ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่ไม่ไม่ทำแบบนี้ลูก
โอ๊ย